ต้องมาร้าน Freddy fazbear กาดต้องกาดกลางวันด้วย ประตูพังวะนี่ ไหนดูซิบัตรอืม ไหนวะ โอ้โห บัตรแม่งเด้งไปโคตรไกลเลย แล้วก็เอาใส่กล่องใช่ อืม อืม เปิดประตูไป อืม ดูหุ่นตรงนี้ ทำไมเรามีแค่ตัวเดียว อ๋อ เพิ่งเปิดร้านมาได้ ได้แค่ห้านาทีเอง มันก็ต้องมีหุ่นแค่ตัวเดียว Hey yo what's up bro อืมช่างมันเถอะ เราต้องไปสำรวจ ในห้องครัว เออ คนนี้เขาน่าจะเป็นเชฟนะเนี่ย คุณเชฟครับทำไมคุณทำซอสมะเขือเทศเกลือเกลื่อนครัวขนาดนี้ครับเนี่ย
เออพอดีว่า ผมเชือดไก่ครับ แล้วซอสมะเขือแล้ว ผมทาซอสมะเขือเทศในเนื้อไก่มันกระเด็นไปอะครับ
อ๋อ ตอนนี้ห้องเก็บของเราต้องเข้าไปดูสักหน่อย อืม ห้องเก็บของ นี่หัวใครวะเนี่ย อืม นี่คงเป็น skeleton into skeleton นี่ไง นี่คงเป็น Golden Freddy Golden Freddy สินะ ฮะ ไปที่ห้อง แช่แข็งดีกว่า นี่มีเนื้อ อยากดูจังเลยว่าในนี้มีเนื้ออะไร โอเค เนื้อคนเว้ย อืม นี่ก็คง เป็นห้องเก็บของอีกแล้วอ่ะ อืมช่างมันเถอะ นี่คงเป็นห้องไฟสินะ โอเค ก็เดินไปที่ห้องประจำการของเราได้ เออ อ่า มีคนโทรมา ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
เออ มีอะไรเหรอครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการของบริษัท Freddy fazbear นะครับ
อ๋อ สวัสดีครับท่านผู้จัดการ
คือวันนี้เนี่ย เราขอต้องเปลี่ยนกะคุณนิดหน่อยนะครับ กะของคุณก็คือกลางคืน
อืม เอาชิบหายแล้ว
เราขอเปลี่ยนกะของคุณเป็นกลางคืนได้ไหมครับ
โอเค ชิบหายแล้ว
งานกลางคืนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ เที่ยงคืน
อ๋อ
ถึงหกโมงเช้านะครับ
โอเค
นี่คือกะงานในคืนของ
โอเคกูกลับบ้านแล้ว
คุณ
กูไปแหละ เอ้ย เอาละตอนคืนสักที แต่สุดท้ายก็ต้องเอาบัตรใหม่สินะ โอเค เอาไปใส่ตรงเดิมเนี่ย อืม ไป อืม เจ้าหุ่นก็อยู่ตรงนู้น
อืมอืม อื
ก็เอาละ ก็ต้อง ไปนั่งประจำที่นะ เอาละ ไหนดูกล้องวงจรสิ ไหนดูสิ ก็เสียเสียงโทรศัพท์รับสิฮัลโหลครับผู้จัดการ
สวัสดีครับและนี่คืองานวันแรกของผมนะครับซึ่งผมจะมาบอกกฎต่างๆนะครับ
กดค่อยกดอ่ะ
กฎข้อที่หนึ่ง คือ
อะไรครับคือ
คือการ การทำงานที่ถึงหกโมงเช้าให้ได้
เอ้า
และคุณนั้นจะต้องระมัดระวังตัวอย่าง ที่สุด
อ๋อ
และ
และ
กฎข้อที่สอง เวลาตีหนึ่งครึ่ง ให้คุณนั้นเอาไม้ถูมาทำความสะอาดหน้า
กี่โมงแล้ววะ
หน้าบริเวณ
ที่ไหนวะ เดี๋ยวนาฬิกาอยู่ตรงไหนวะ
หน้าบริเวณห้องปาร์ตี้
ห้องปาร์ตี้ก็คือห้องโถงนะ กฎข้อที่สาม
กฎข้อที่สาม
อ่า
กฎข้อที่สาม ทำเราทำความสะอาดเสร็จให้ตรวจเช็คห้องต่างๆเพื่อดูว่ามีความผิดปกติไหม
อ๋อ โอเคครับ
กฎข้อที่สาม
กฎข้อที่สี่ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อลืมลืมลืมครับลืมครับลืมครับเล่นมุกครับอันนั้นเล่นมุกเฉยๆจะแน่ใจครับ
แน่ใจ
กฎข้อที่สี่ พอคุณสำรวจแล้วว่าไม่มีอะไรผิดปกติให้คุณไปที่ห้องครัวและอ่านสมุดใบหนึ่ง และทำตาม
อืม
quest
แค่นี้ใช่ไหม
ที่สมุดใบนั้นบอก ตอบ
กฎข้อที่ห้า
ถ้าคุณทำ quest เสร็จแล้วมันยังไม่ถึงตอนเวลาตีสามให้คุณรีบเข้าไปในห้องของคุณ เพราะว่า ถ้ามันถึงตอนเวลาตีสามคุณนั้นอาจจะกลายเป็น
ปุ๋ย
ศพ
กฎข้อที่หก อืมกฎข้อที่หก
กฎข้อที่หกไฟท่านร้านจะดับให้คุณนั้นเดินไปที่ห้องไฟและปิดสวิตช์
เปิดไม่ใช่เหรอ
ผมพูดผิดครับเปิดสวิตช์ไฟ
อ๋อแค่นี้เหรอ
แต่คุณนั้นต้องย่องเบาๆ ไม่งั้นคุณอาจจะกลายเป็น
เก๋
ปุ๋ย และสุดท้ายแล้ว
กฎข้อที่เจ็ดกฎข้อสุดท้ายแล้ว
คุณนั้นจะต้องเอาชีวิตรอดต่อมา ให้ถึง หกโมงเช้าและคุณต้องรีบออกจากร้านในทันที
นี่มันกดข้อข้อแรก reverse หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ใช่ ถ้าถ้าถึงถ้าถึงเวลาหกโมงเช้าแล้ว ให้คุณนั้น ทำยังไงก็ได้ให้ออกจากร้านไปได้
กลัวช็อตกันยิงมันได้ไหมอ่ะ
ในร้านเราไม่มีช็อตกันครับ ให้ทำยังไงให้ได้ก็ได้ ให้หนีออกจากร้านให้ได้ ไม่งั้นคุณอาจจะต้องติดอยู่ในร้านนี้ตลอดกาล
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกูไปเอาเอาท่อหลังห้องแป๊บหนึ่ง ฉันมีเหล็กขึ้นสนิม กฎข้อแรกคือต้องอยู่ แล้ว เดี๋ยวแล้วกฎข้อที่สองคืออะไรนะ ตืดตืดตืด
อืมฮัลโหลครับทำไมครับ
กฎข้อที่สองคืออะไรนะ
กฎข้อที่สองนะครับ เวลาตีหนึ่งครึ่งให้คุณมาทำความสะอาด หน้าหน้าบริเวณห้องโถงครับ
โอ้ ว่าแต่ ในห้องนี้ไม่มีนาฬิกาบอกหรอวะ เอ้า ฮ่า น่าจะตีหนึ่งแล้วดูสิ ดูในกล้อง อืมก็น่าจะตีหนึ่งแล้ว โอเค